โอเคครับนี่นะครับผม คลอดออกมาแล้วนะผมลูกสาวนะครับผม HK สี่ศูนย์เก้า นะครับ ตัวนี้บราห์มันเลือดร้อยนะครับ ออกมานี่โอ้โห ลำตัวนี่สูงยาวเลยนะครับ สูงยาวนะมากครับตัวนี้ ออกมานี่สูงประมาณ แปดสิบ เซนถึงเมตรได้แล้วมั้ง ตัวยาวจริงๆครับ ยาวแล้วก็สูงด้วย ตัวนี้เดี๋ยวผมจะไปแผนกล้องให้อีกมุมหนึ่งนะครับ นี่เลยครับ กำลังกินนมเลยครับผมก็ถือว่า ปลอดภัยนะผมตัวนี้คลอดออกมาก็สุขภาพร่างกายแข็งแรง ดูครับ ดูลำตัวเขาครับ ยาวมากครับ ผมเป็นลูกวัวที่ออกมา ยาวครับโหกว่าเขาจะลุกขึ้นยืนได้นี่ก็ใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงเกือบสองชั่วโมงได้ครับผมคลอดตอนกลางคืนนะครับผมคลอดตอนเที่ยงคืน ดูครับ สวยครับตัวนี้อนาคตก็เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ที่ดีได้นะครับผม ทายาท HK สี่ศูนย์เก้า เจ้าไมเคิลนะครับ บราห์มันเลือดร้อยนะครับ อ่าโอเคครับผมยังไงก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยนะครับผมเพื่อ ติดตามพัฒนาการของลูกวัวทางฟาร์มเรานะครับผม และเนื้อหาสาระดีๆนะครับผมในบางคลิปนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ